น่าน พื้นที่ต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนมากมาย แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราพบปัญหาน้ำหลากในหน้าฝน และขาดแคลนน้ำในหน้าแล้ง น้ำกลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และคนในพื้นที่ต้องแบกรับผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นที่สูง พื้นที่ป่า และระบบลำน้ำสาขาที่ซับซ้อนของจังหวัดน่าน ทำให้การบริหารจัดการน้ำแบบเดิมไม่ตอบโจทย์ โครงการนี้จึงตั้งใจออกแบบระบบการจัดการน้ำชุมชนที่เหมาะสมกับพื้นที่และขับเคลื่อนโดยคนในพื้นที่เอง ต้นแบบการบริหารจัดการน้ำจะเริ่มจากตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองน่าน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า สามหมื่นแปดพัน ไร่ กระบวนการทำงานใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เช่น ฝายดินซีเมนต์ ฝายขั้นบันได การพรวนดินระดับลึก รวมถึงระบบสูบและกระจายน้ำ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน เราจะพัฒนาอาชีพ เสริมความรู้แก่ผู้นำท้องถิ่น และร่วมกันประเมินผลทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ชุมชนจะมีน้ำใช้ตลอดปี ลดความเสียหายจากน้ำท่วม เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำทางการเกษตร ต้นแบบนี้จะสามารถต่อยอดไปพื้นที่ต้นน้ำอื่นๆที่มีบริบทเหมือนกันได้ของจังหวัดน่านนำไปสู่ระบบนิเวศที่ฟื้นตัว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำ แต่คือเรื่องของชีวิตและความมั่นคงของชุมชน เราพร้อมจะเดินหน้าทดลองพัฒนาและขยายผล และหวังว่าจะได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากทุกภาคส่วนต่อไป